สวัสดีครับ
မင်္ဂလာပါရှင်
วันนี้พวกเราทั้งสองคนก็จะมานำเสนอสูตรการทำโมฮิงกานะฮะ เราจะมาดูว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง
အာဒီနေ့ကျမတို့နှစ်ယောက်ပေါ့နော်အာမုန့်ဟင်းခါးလုပ်နည်းလေးကိုလာပြီးတော့ပြသမှာဖြစ်ပါတယ်အာဘာတွေပါလဲဆိုတာကိုကြည့်ကြရအောင်
วัตถุดิบหลักได้แก่ปลาช่อน
ပါဝင်တဲ့ပစ္စည်းကတော့ငရံ့ဖြစ်ပါတယ်
หยวกกล้วย
ငပြောဦး
และพืชผักสมุนไพรต่างๆ
အာတခြားပစ္စည်းကတော့
ตะไคร้
စပလင်
ขิง
ဂျင်း
กระเทียม
ကြက်သွန်ဖြူ
หัวหอม
ကြက်သွန်နီ
และขมิ้น
နနွင်းမှုန့်
ผสมด้วยพริกป่นแดงและข้าวคั่ว
အာတခြားရောစပ်ရမယ့်အရာကတော့အာဆန်မှုန့်နဲ့ငရုတ်သီးမှုန့်တို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်
เมื่อปรุงเสร็จแล้วก็กินกับขนมจีน
အားလုံးရောစပ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ရလာတဲ့ရေကိုမုန့်တီနဲ့ရောစားရမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်
เติมรสด้วยน้ำปลามะนาวพริกป่น
အရသာကိုတော့ကိုယ်ကြိုက်သလိုလိုသလိုငံပြာရည်သံပရာသီးပြီးတော့ငရုတ်သီးတို့နဲ့ရောစပ်ပြီးတော့စားလို့ရပါတယ်ရှင်
กินควบคู่กับไข่ต้มผักสดและผักทอด
အာပြီးလို့ရှိရင်အာကြက်ဥပြုတ်နဲ့အရွက်တွေကိုလိုသလိုစားပြီးတော့ရောပြီးတော့စားလို့ရပါတယ်ရှင်
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเตรียมเนื้อปลาที่จะใส่ในน้ำยาก็คือว่าต้องต้มปลาช่อนก่อน
အာပထမဦးဆုံးအနေနဲ့ငါးကိုအရည်ထဲမှာပြုတ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီး တော့စပလင်လေးပင်
อ่า แล้วเราก็ใส่ตะไคร้ ขิง
ပြီးတော့ဂျင်း
แล้วก็ผงขมิ้น
ပြီးတော့နနွင်းမှုန့်
และเติมน้ำปลาประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะ และทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จนเนื้อปลาสุก หลังจากที่เราต้มปลาสุกแล้ว เราก็แกะเนื้อปลา แล้วเราก็จะมาตำเครื่องสมุนไพรกัน ได้แก่กระเทียมขิงและหัวหอม หลังจากที่เราตำเครื่องเทศสมุนไพรเสร็จแล้ว เราก็จะตำเนื้อปลาช่อนที่ต้มเรียบร้อยแล้ว ให้พอแหลก หลังจากที่เราตำเครื่องต่างๆ และเนื้อปลาเสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำมาผัดน้ำมันโดยที่ใส่เครื่องลงไปก่อน และตามด้วยพริกแห้งแดงแล้วก็ผงขมิ้น หลังจากที่เราผัดไปเรื่อยๆ จนเครื่องเทศหอม เราจึงใส่เนื้อปลาที่เราตำแล้วลงไป หลังจากที่เราผัดเนื้อปลากับเครื่องเทศจนหอมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเตรียมมาต้มน้ำ ซึ่งเคล็ดลับสำคัญก็คือต้องเอากระดูกสันหลังของปลาช่อนเอามาตำ แล้วก็นำใส่ลงน้ำที่เราต้มปลาไว้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นการปรุงรส ก็คือนำข้าวคั่วใส่น้ำ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำต้มปลาที่มีกระดูกปลาใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยหัวหอม ตามด้วยเนื้อปลา ที่เราผัดไว้กับขมิ้นและพริกป่นแดง ตามด้วยหยวกกล้วยที่หั่นเล็กๆแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้เรียบร้อยแล้ว ต้มทิ้งไว้ สามสิบ นาที ชิมและปรุงรสเค็มตามชอบใจ เมื่อต้มส่วนผสมทุกอย่างได้ที่แล้วก็เตรียมเส้นขนมจีน เตรียมผักสด พริกป่น มะนาว ไข่ต้ม ผักทอด และกระเทียมเจียว น้ำปลา ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลย วิธีเสิร์ฟ นำกระเทียมเจียวที่ใส่ขมิ้นไปด้วยในน้ำมันราดบนขนมจีน แล้วก็เติมรส ปรุงรสด้วยพริกป่น มะนาว น้ำปลา ตามชอบใจ และกินพร้อมกับไข่ต้มและผักสดต่างๆ